ออกมาจากวิหารพระแม่มาริอานะคะ โบสถ์คริสต์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะเพื่อนๆเรากำลังจะเดินข้ามคลองนะคะ
ไหนถ่ายตรงไหน
ไปยังตลาดจันทบูรณ์ค่ะริมแม่น้ำจันทบูรณ์จันทบุรีค่ะ ชุมชนวิถีของชาวจันทบูรณ์จ้า นี่นะคะนี่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโบสถ์คริสต์นะคะและนี่กำลังข้ามแม่น้ำนี่เป็นตลาดลานวัฒนธรรมชุมชนจันทนิมิตรนะคะ นี่นะก็จะเป็นวิถีวัฒนธรรมวิถีชีวิตนะของชุมชนนะคะสองฝั่งคลองนะคะเพื่อนๆเนี่ยกำลังเดินข้าม นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะจันทบุรีสะพานนิรมนนะคะเนี่ย ที่เรากำลังเดินข้ามอยู่ เราไปดูวิถีชีวิตเนี่ยจะมีตลาดด้วยนะคะ อารมณ์คล้ายๆแบบ เหมือนถ้าเพื่อนๆไปเดินเชียงคานเนาะก็จะเป็นแบบ อันนั้นคือจะริมริมแม่น้ำโขงใช่ไหมแต่นี่ก็คือริมแม่น้ำมา จันทบูรณ์ตรงนี้ไปเดี๋ยวเราเดินดูกันค่ะ ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ของฝากจากจันทบุรีนะ ขนมเปี๊ยะ อาอ่อนปลาสามรส อืมขนมไข่ใส่ทุเรียนอุ้ยมีแต่แบบเห็นแล้วเห็นแล้วแตงส่งไฟไม่ยังไม่ยังได้เปิด กลัวแบบถ้าเปิดแล้วมันจะมันจะไล่อ่ะ ถูกเพื่อนๆไล่ลงข้างล่างไงก็เลยคาไว้ก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วเขาเอาไว้ก่อน อันนี้คู่เท่าไหร่คะ ร้อยยี่สิบ อ๋อเป็นเสือ อืมทุเรียนทอดอบใหม่ ร้อยหกสิบ มีขนมแครกเกอร์หน้าทุเรียน
หรอเออเจ๊ชอบกินพริกไทยนี่
ใช่ใช่ชอบขับลมสามสิบห้า ข้าวตั้งหน้ากุ้งโบราณเฮ้ยอันนี้ พริกเผาหมูหยองเฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเส้นจานดอกเกลือทะเล น้ำตาลอ้อย อุ้ย เดี๋ยวซื้อไปฝากเขาก่อน และตอนนี้นะคะ น้องสาวเราก็ได้แปลงร่างมะปี๊ดเป็นส้มมะปี๊ด
อ่าชื่อส้มพันธุ์
จ้า ใช่ใช่ส้มกับมะปี๊ด
บ้านบ้านเราเรียกส้มจี๊ด
โอ้ยแตกต่างกูเมื่อก่อนกูมาประมาณสามปีก่อนนะคะ อันนี้ก็วันนี้วันเสาร์เนาะเออ งั้นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อืม ส้มมะปี๊ดทุเรียนทอด มีนี่เลยพริกไทยขาวพริกไทยดำ ขนมของฝากกิบลำดวน ทุเรียนทอดกรอบแครกเกอร์ ทุเรียน อ่าอันนี้เป็นตลาด นี่ไงเสน่ห์จันทร์มุมตรงนี้ อ๋อ เป็นของฝากโดยเฉพาะเลย
ไม่ไม่ค่ะยังยังไม่หมด
นี่ดีกว่า ซื้อไปฝาก ซื้อไปฝากแม่ ของกันนะจ๊ะ นี่นะคะเพื่อนๆซื้อมาแล้วเยอะแยะมากมายหมดไปสามร้อยหกสิบบาท แต่ว่าราคาน่ารักอยู่นะ มีน้ำตาลอ้อยกระปุกละสามสิบซื้อไปฝากเขาก็ฝากแม่ มีขนมข้าวบังหน้ากรอบ ใช่ดูดิข้าวตังหมูหยอง นี่นะที่เขาแบบว่าขายเป็นของฝากอ่ะ เนี่ยจะคล้ายๆกันเลย แครกเกอร์ทุเรียน
ส่วนหนูว่าปีนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะ เพราะว่าอันไหนขนส่งอะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคลังเขาที่จันทร์นะ
เฮ้ยมีปูอบโอ่งสามรสด้วยโจกเกลือ
คลังเขาเต็มเขาจะแจ้งมาให้เสียขนส่งเขาจะโทรมาบอก
ชมรมพัฒนาชุมชน ริมแม่น้ำจันทบูร
ไปงานเลี้ยงมา
โอ้น่าทาน
ถ้าไม่ใช่ไปงานเลี้ยงมา
ใช่ เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าค่ะครีมมะม่วงเบาน้ำปลาหวาน นี่ ด้วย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  <laughs> นั่นไงน้องเขากำลังซื้อน้ำมาปี๊ด หนึ่ง
ของเขาไม่งั้นเขาไม่ทำให้เขาขายได้
นี่ไงมาปี๊ดลูกเล็กๆแบบนี้แหละ
มันจะซ่าเลย
ตอนนั้นเตอร์ไม่แวะมาเลยอ่ะ นั่นแหละเราก็เลยแบบไม่กล้าไม่กล้าจุด ไม่กล้าจุด ใช่
ใช่จันทบุรีดังหลายปีแล้วร้านกาแฟก็ยัง
มาปี๊ด เฮ้ยอร่อยชื่นใจอ่ะ เฮ้ยน้องเปรี้ยว อร่อย ต้องลองต้องลอง ถ่ายพี่หน่อย ชามถุงร้อยหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นกระปุกเท่าไหร่คะ
อันนี้กระปุกละร้อยจ้ะมันกระปุกด้วยไงกระปุกก็มาเจ็ดสิบแล้ว
อ๋อ มันในกระปุกด้วย กระปุกก็มาเจ็ดสิบแล้ว
แต่มันสวยนะเพราะว่าจุดกำเนิดเพราะว่ามีฝรั่งมาซื้อแล้วก็อยากได้กระปุกแก้วพี่ก็เลยไปหามาใส่ให้เขาแต่คิดแต่ค่าเกลือเมื่อกระปุกก็คือราคาเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้มันมา
เอาอันนี้หนึ่ง
จาก
วันนั้นเราแป๊บหนึ่ง ซื้อซื้อเกลือฝากแม่ก่อน แล้วน้ำตาลอ้อยที่นี่แบบต่างกันยังไงอะคะ
ที่นี่ต่างจากหมายถึงตัวไหนเอ่ย
ต่างกันกับที่อื่นยังไง
อ๋อ มันเป็นน้ำอ้อยจันทร์แต่ที่ลูกค้า request มาของจันทร์มันจะอร่อยกว่าตรงที่ดินมันอุดมสมบูรณ์นะคะมันจะมีความหวาน
<laughs> ซื้อฝากคน อ๋อ ซื้อฝากแม่